เอิร์ธมาเอิร์ธแอบบังเสาอยู่น่ะเอิร์ธมาทางนี้ เอิร์ธตัวสูงๆนี่อยู่ข้างหลังก็ได้ นะ ผู้ปกครองก่อนจะกลับบ้านดูผู้ปกครองน้องธันวาสิคะยังสาวอยู่เลยยังสาวอยู่เลย
ค่ะ
ผู้ปกครองบอมเนี่ยค่ะเนี่ย ก็บอกว่าลูกคนเล็กห่างกันกี่ปีนะคะ
12 ปีค่ะ
12 ปีค่ะดูสิคะนี่บอมอย่าพูดยาก
ค่ะ
เอิร์ธไม่เอาผู้ปกครองมายืนใกล้แม่สิ โอ้ยแม่บอกว่าอย่าเซออย่าเซอ ดูซักออกไหมเสื้อผ้า ไม่ซัก เอิร์ธ แม่ถามหน่อยสิแต่งตัวเซอร์อย่างนี้แล้วรักหญิง ติดหญิง แม่รู้นะว่าแกจีบยายสตังอยู่อ่ะ นะเห็นไหมแม่เห็นแล้วก็แอบไปคุยกันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะอันนี้ผู้ปกครองที่สนใจลูกค่ะแล้วก็บอกกับแม่ผอ.ว่าเห็นคลิปบ่อยๆที่สอนบอมนี่แม่อายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ต้องรีบเข้าใจไหมลูกรีบก็คือตั้งใจเรียนอยู่ในกรอบวินัยเป็นอย่างดีเข้าใจไหมคะ สักหน่อยถ้า รับเบี้ยคนชราแล้วนี่จะเดินมาตามบอมอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจไหมลูก ธันวาก็เหมือนกันแม่รักมากๆแม่นี่รักลูกชายมากกว่าลูกสาวอีกทุกคนเลยจะเป็นอย่างนั้น มันจะตรงกันข้ามเข้าใจไหมคะ ฉะนั้นความรักของแม่ที่มีมากๆตัวเองจะต้องตั้งใจเรียนเอิร์ธวันนี้ไม่เอาผู้ปกครองมาแม่เป็นผู้ปกครองเธอห้ามติดหญิง ซักเสื้อผ้า เข้าใจไหม ขอบคุณผู้ปกครองค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ อยู่หลังกล้องยิ่งดุมากกว่าหน้ากล้องอีก